อะไรนะปานิปุริ
ปานิปุริ
ด้านในเหมือน
ขอพักเรื่องของช่องการเกษตร เอาเงินมาเป็นรางวัลชีวิตโดยเข้าไปกินอาหารอินเดียครั้งแรก เพราะว่าเห็น signature เมนูนี้มาบ่อยมาก ใครเคยลองปานิปุริกันแล้วบ้าง แต่สำหรับใครไม่เคยลอง พวกคุณคิดว่าจะเหมือนกับอาหารไทยประเภทไหน โดยจะมาเป็นก้อนแป้งกลมๆเจาะรู และด้านในจะมีเป็นเหมือนมันฝรั่งและมีเครื่องเทศต่างๆ ส่วนน้ำสีเขียวทางร้านบอกว่าเป็นน้ำสาระแหน่และน้ำจิ้มเป็นสูตรมะขามเปรี้ยว ไปดูกันคำแรกในชีวิตของคุณหนึ่งแต่ต้องบอกได้ว่าความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และรสชาติอาหารอินเดียที่นี่จะไม่ลืมไปเลยตลอดชีวิต
บรรยายไม่ถูกต้องมากินเองนะ
ยังครับยังไม่หมดจะลองแค่เมนูเดียวได้ยังไง
แป้งอินเดียนะ
เมื่อกี้ออเดอร์ไปแล้วตอนนี้ขอตามมาด้วย signature ที่เห็นอยู่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแป้งโรตีนะครับซึ่งเอามากินกับแกงทางร้านเขาบอกว่าเข้ากันมาก
แป้งเขาว่าร้านเขาทำเองนะครับ แบบนี้นะ อันนี้จะเป็น แกง เนื้อแกะนะครับแล้วก็จะมีข้าวนะ
และคุณหนึ่งยังได้สั่งข้าวหมกเนื้อแกะมาด้วย
มีเครื่องจิ้มนะครับ
ซึ่งสงสัยรสชาติข้าวของอินเดียมานานแล้ว
เราจะมาลอง
เพราะว่ามันมีความยาวกว่าข้าวของไทย
เนื้อแกะ
แต่เมนูนี้จะไปลองเมนูของแกงที่ทำมาจากเมนูเนื้อแกะ ซึ่งนำมากินกับแป้งอินเดีย อยากให้พวกคุณเดารสชาติว่ามันเป็นยังไง
โตไปเลย
คุณหนึ่งขอบอกคำเดียว รสชาตินี้ไม่อาจลืมได้ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะถ้าได้ลองแล้วจะกลับมาลองซ้ำไหมครับ ถ้าดูจากสีหน้าคุณหนึ่งคงรู้กันแล้วนะ